สวัสดีครับ พบกับผม Stand for Movie อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาสปอยหนังเรื่อง Nobody Knows หรือในชื่อภาษาไทยนั่นก็คืออากิระแด่หัวใจที่โลกไม่เคยรู้ ภาพยนตร์เรื่องนี้ถูกดัดแปลงมาจากเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในปี 1988 ณ กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น หนังว่าด้วยเรื่องของพี่น้อง4คนที่ถูกแม่ปล่อยให้ใช้ชีวิตกันตามยถากรรม โดยมีอากิระพี่ชายคนโตที่อายุเพียงแค่ 12 ปี ต้องพาน้องๆเอาตัวรอดในเมืองใหญ่ที่เงียบเหงา เปล่าเปลี่ยว และเต็มไปด้วยความโหดร้ายให้ได้เพียงลำพัง หนังออกฉายในปี 2004 และกำกับโดยฮิโรคาสึ โคริเอดะ เริ่มเรื่องมาก็จะเห็นแม่และลูกชายที่ชื่ออากิระกำลังนั่งรถไฟกัน พอมาถึงอพาร์ตเมนต์ก็บอกกับผู้ดูแลตึกว่าได้จองห้องเอาไว้ พร้อมกับแนะนำตัวเองและลูกชายให้เจ้าของตึกทราบ และยังบอกอีกว่าลูกชายนั้นอายุ 12 ปี เรียนอยู่ชั้นป.6 และก็เรียนเก่งมากๆ ต่อมาพนักงานขนของก็ได้เอากระเป๋าเดินทางใบใหญ่2ใบขึ้นมาส่งที่ห้อง พอเปิดออกมาก็พบกับลูกชายและลูกสาวที่ชื่อชิเงรุกับยูกิ ต่อมาแม่ได้บอกให้อากิระไปรับน้องสาวคนโตอีกคนที่บขส. พอไปถึงก็เห็นเคียวโกะนั่งรออยู่พร้อมกับพูดว่าพี่มาช้าจัง พอมาถึงอพาร์ตเมนต์ก็ต้องแอบๆเข้าไปเพื่อไม่ให้เจ้าของตึกเห็น ในขณะที่ทุกคนกำลังนั่งทานข้าวเย็นกันอยู่เนี่ย แม่ก็ได้อธิบายกฎในการอยู่ห้องเช่าใหม่นี้ว่า 1. ห้ามส่งเสียงดัง 2. ห้ามออกไปข้างนอกห้อง นอกระเบียงก็ไม่ได้ แล้วเธอก็บอกกับอากิระว่าบางวันแม่ต้องกลับบ้านดึก ขอให้ช่วยดูแลน้องๆแทนแม่ด้วยนะ วันต่อมาอากิระออกไปซื้อของกินของใช้ที่ซูเปอร์มาร์เก็ต ขากลับก็ได้แวะซื้อขนมกลับไปฝากยูกิด้วย ถึงบ้านก็มาทำกับข้าวให้น้องๆกินกัน วันต่อมาแม่กับอากิระมายืนคุยกันที่ริมระเบียง แล้วแม่ก็ได้พูดให้อากิระฟังว่า ตอนนี้แม่กำลังรักคนคนหนึ่งอยู่ เขาน่ารักและจริงจัง แม่คิดว่าเขาจะดูแลแม่ได้จริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าเขามาแต่งงานกับแม่ เราก็จะได้ไปอยู่บ้านหลังใหญ่กัน ทุกคนก็จะได้ไปเรียนหนังสือ เคียวโกะก็จะได้เล่นเปียโน แม่อยากให้พวกเราอดทนกันอีกสักพักนะ กลางดึกคืนหนึ่ง แม่ที่กลับมาหาลูกๆในสภาพเมาแอ ได้พูดกับลูกๆประมาณว่า อากิระเนี่ยยิ่งโตก็ยิ่งเหมือนพ่อเขาเลยที่อยู่ฮาเดดะ ส่วนพ่อของเคียวโกะเนี่ยก็เป็นโปรดิวเซอร์ทำเพลง มาถึงตอนนี้มันทำให้ผู้ชมอย่างเราๆได้รู้แล้วว่าเด็กทั้ง4คนนั้นเป็นลูกต่างพ่อกัน เช้าวันต่อมาอากิระได้เห็นข้อความบนกระดาษที่แม่ทิ้งไว้บนโต๊ะกินข้าวใจความว่า อากิระลูกรักแม่จำเป็นต้องไปที่อื่นสักพักหนึ่งฝากดูแลน้องๆด้วย พร้อมกับทิ้งเงินสดจำนวนหนึ่งไว้ให้ จากนั้นก็มาบอกเคียวโกะว่าแม่จะไม่กลับบ้านสักพักหนึ่งนะ อากิระออกมาซื้อของกินของใช้เหมือนเช่นเคย ในขณะที่กำลังอ่านหนังสือการ์ตูนอยู่เนี่ย ก็มีคนแอบหย่อนของที่ยังไม่จ่ายตังลงไปในถุงของอากิระพอออกมาจากร้านก็โดนผู้จัดการร้านลากตัวเข้าไปคุยในห้อง ผู้จัดการก็ถามว่านี่อะไรทำมากี่ครั้งแล้ว อากิระก็ตอบว่าผมไม่ได้ทำ ผมไม่ได้ขโมย ทันใดนั้นก็มีพนักงานสาวหน้าเคาน์เตอร์มาบอกว่าอากิระไม่ได้ขโมยพวกเด็กที่ยืนอ่านหนังสือการ์ตูนอยู่มุมโน้นเป็นคนหย่อนลงไป จากนั้นผู้จัดการก็ได้ปล่อยตัวพร้อมกับขอโทษอากิระด้วยการเอาซาลาเปาให้ วันต่อมาอากิระไปหาพ่อของยูกิที่มีอาชีพขับแท็กซี่เพื่อจะขอเงินไปเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆคุยกันสักพักไอ้คนขับแท็กซี่เนี่ยก็ถามว่ายูกินะหน้าเหมือนฉันหรือเปล่า อากิระก็ตอบว่าเหมือนครับ ไอ้คนขับแท็กซี่ก็พูดว่าจริงเหรอ แล้วภาพก็ตัดมาที่อากิระยืนคุยกับผู้ชายคนหนึ่งที่เป็นพนักงานร้านปาจิงโกะหรือร้านพนันหยอดเหรียญนั่นแหละครับ อากิระก็บอกไปว่าตอนนี้แม่ไม่อยู่ตังพวกเราก็กำลังจะหมด ไอ้พนักงานก็บอกว่าเอาละฉันก็ไม่มีเหมือนกันเลย พอมีก็เอามาโปะค่าบัตรเครดิตจนจะบ้าอยู่แล้ว แต่สุดท้ายผู้ชายคนนี้ก็ยื่นตังให้อากิระจำนวนหนึ่ง ก่อนจากกันเขาก็ได้พูดอีกว่ายูกินะไม่ใช่ลูกฉันหรอกนะ ทุกครั้งที่ฉันนอนกับแม่แกน่ะฉันใส่ถุงยางตลอด เข้าใจนะไปละนะ พอกลับถึงบ้านอากิระก็มาสรุปรายรับรายจ่ายสักพักแม่ก็เปิดประตูเข้ามา ลูกๆต่างก็ดีใจที่ได้พบหน้าแม่อีกครั้งหลังจากที่ไม่ได้เจอกันหลายวัน เคียวโกะเผลอทำสีทาเล็บของแม่หกเลอะเทอะก็เลยโดนแม่ดุ ลูกๆเข้ามาเห็นแม่เก็บข้าวของใส่กระเป๋าใบใหญ่ก็เลยถามแม่ว่าจะไปไหนแม่ก็เลยตอบว่าวันนี้แม่ต้องออกไปข้างนอกเพื่อไปทำธุระที่มันยุ่งๆอยู่แต่ฟังนะวันคริสต์มาสแม่จะกลับมา อากิระไปส่งแม่ที่สถานีรถไฟทั้งสองมาแวะกินโดนัทกันแล้วจู่ๆอากิระก็ถามแม่ว่าเมื่อไหร่จะให้เราไปเรียนครับ แล้วแม่ก็บอกประมาณว่าไม่จำเป็นต้องเรียนหรอกมีคนดังตั้งเยอะตั้งแยะที่เขาไม่ได้ไปโรงเรียนแต่ก็ยังประสบความสำเร็จได้ เสร็จแล้วแม่ก็ล่ำลาอากิระแล้วก็ฝากฝังให้ช่วยดูแลน้องๆแทนแม่ด้วย เทศกาลคริสต์มาสผ่านไปแล้วแต่ก็ไม่มีวี่แววว่าแม่จะกลับมา อากิระเลยโทรไปหาที่ทำงานแม่แต่คนในสายบอกว่าเธอลาออกไปเดือนหนึ่งแล้ว ตกเย็นอากิระพยายามติดต่อพ่อ พอโทรติดกลับกลายเป็นเสียงผู้หญิงรับ ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นเมียใหม่พ่อ อากิระไม่พูดอะไรแล้วก็ได้วางสายไป ต่อมาอากิระมาขอความช่วยเหลือจากสาวมินิมาร์ทที่เคยช่วยเขาไว้ ภาพตัดมาที่ห้องเช่าแม่ได้ส่งจดหมายพร้อมกับเงินส่วนหนึ่งมาให้ลูกๆเพื่อเป็นของขวัญวันปีใหม่ อากิระก็ถามน้องๆว่าอยากได้อะไรไหมเดี๋ยวพี่ไปซื้อให้ ชิเงรุอยากได้รองเท้าสเก็ตส่วนเคียวโกะจะเก็บเงินไว้ซื้อเปียโน อากิระนั้นอยากได้ถุงมือเบสบอล วันนี้เป็นวันเกิดของโยกิ อากิระก็เลยแอบพาน้องออกไปเที่ยวข้างนอก อากิระพาน้องไปดูรถไฟที่กำลังมุ่งหน้าไปสนามบินฮาเนดะ แล้วก็บอกว่าไว้วันหลังพี่จะพานั่งไปดูเครื่องบินนะ โยกิก็บอกว่าเยี่ยมเลยสัญญานะคะ ต่อมาอากิระมาซื้อของกินของใช้เหมือนเช่นเคย ระหว่างทางกลับบ้านก็เหลือไปเห็นร้านเกมก็เลยแวะเข้าไปดู แล้วภาพก็ตัดมาที่อากิระซ้อนท้ายจักรยานเพื่อนใหม่อยู่ จากนั้นก็พากันเล่นเกมอย่างสนุกสนาน เพื่อนใหม่อากิระชักชวนให้ขโมยของในร้าน แต่อากิระปฏิเสธ พวกมันก็เลยเดินหนีไป วันต่อมาอากิระมารอเพื่อนๆที่หน้าโรงเรียน เพื่อที่จะชวนพวกนั้นไปเล่นเกมกัน พอพวกนั้นออกมาก็ได้ปฏิเสธอากิระไป แล้วก็บอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเลย ต้องเรียนพิเศษนะ ไว้เจอกันนะ ภาพตัดมาที่เด็กนักเรียนมัธยมต้นที่ชื่อซากิ ถูกเพื่อนๆแกล้งโดยเอารองเท้ามาซ่อน อากิระมาเจอเธอโดยบังเอิญ ภาพตัดมาให้เห็นสภาพห้องเช่าที่เต็มไปด้วยกองขยะและข้าวของรกรุงรัง มีบุรุษไปรษณีย์มาส่งของ แต่เด็กๆก็ไม่ได้เปิดประตูออกไป อากิระมาขอทำงานที่มินิมาร์ทแต่ก็ทำไม่ได้ เพราะอายุยังไม่ครบ 16 สาวมินิมาร์ทเลยแนะนำไปว่าให้ไปหาตำรวจหรือสำนักงานคุ้มครองเด็กนะ อากิระปฏิเสธแล้วก็บอกว่า ถ้าขืนไปเราสี่พี่น้องก็จะไม่ได้อยู่ด้วยกันอีก เราเคยเจอแบบนั้นมาแล้วทุกอย่างมันดูวุ่นวายไปหมดเลย ภาพตัดมาที่ห้องเช่า อากิระกำลังนับเงินที่ล่อยหลอลงไปทุกที แต่จู่ๆเคียวโกะก็ได้ยื่นตังค์ที่เธอจะเก็บไว้ซื้อเปียโนให้กับอากิระ วันต่อมาอากิระพาน้องๆทุกคนออกมาซื้อของที่มินิมาร์ท พวกเด็กๆดูมีความสุขกันอย่างมาก ขากลับก็ได้พากันแวะเล่นที่สวนสาธารณะอีกด้วย พอจะกลับเข้าห้องก็ต้องรอให้คนผ่านไปให้หมดก่อน พอถึงห้องก็พบว่าน้ำและไฟในห้องนั้นถูกตัดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาอากิระมากรอกน้ำที่สวนสาธารณะกับชิเงรุ แล้วเด็กทุกคนก็มาใช้น้ำที่นี่กัน ไม่ว่าจะอาบน้ำซักผ้าแปรงฟัน ชิเงรุเข้ามาคุยกับซากิที่กำลังนั่งเหงาอยู่คนเดียว เสร็จแล้วก็ชวนเธอเนี่ยมาเล่นด้วยกัน ซากิมาที่ห้องเช่าของเด็กๆจนได้รู้ว่าเด็กพวกนี้อยู่กันโดยไม่มีน้ำไฟใช้ แต่เธอก็รู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูกที่ได้อยู่กับเด็กๆเหล่านี้ จากนั้นอากิระก็เดินมาส่งซากิที่บ้าน ระหว่างทางซากิก็ได้ถามว่าแล้วแม่เธอจะกลับมาเมื่อไหร่ล่ะ อากิระก็เลยบอกว่าแม่ไม่มีวันกลับมาหรอก ภาพตัดมาที่ห้องเช่า เด็กๆอยู่กันแบบมืดๆ วันต่อมาอากิระมาหาพนักงานมินิมาร์ท เขาสงสารก็เลยเอาของกินมาให้ ซากิมาเล่นกับเด็กๆที่ห้องเช่า ทันใดนั้นผู้ดูแลตึกก็เปิดประตูเข้ามาแล้วก็ถามว่า แม่ของพวกเธอไปไหนล่ะ พอดีจะมาถามเรื่องค่าเช่าห้องนะเคียวโกะก็ตอบว่าไปทำงานที่โอซาก้าค่ะ แล้วก็ถามอีกว่าพวกเธอเป็นญาติเขาเหรอ จากนั้นก็เดินจากไป อากิระเดินมาส่งซากิเหมือนเช่นเคย ระหว่างทางซากิก็ได้พูดว่าฉันจะไปหาเงิน แล้วภาพก็ตัดมาที่ซากิกำลังรอใครบางคนอยู่ จากนั้นก็มีชายวัยกลางคนเข้ามาคุยกับเธอ แล้วทั้งสองก็ได้เดินไปด้วยกัน อากิระรอคอยซากิจนมืดค่ำเธอกลับมาพร้อมกับนำเงินจำนวนหนึ่งมายื่นให้อากิระแต่อากิระไม่เอาแล้วก็วิ่งหนีไป อากิระตื่นขึ้นมาแล้วก็พบว่าชิเงรุเนี่ยได้เคี้ยวกระดาษกินเสร็จแล้ว ก็เลยออกไปซื้อบะหมี่มาให้พอกลับมาก็พบว่าชิเงรุนั้นหายออกจากห้องไป ถามน้องๆที่เหลือก็ไม่มีใครรู้ก็เลยออกตามหาจนมาพบว่าชิเงรุนั้นมาเล่นกับพวกเด็กๆแถวตลาดอยู่ อากิระโมโหก็เลยเดินไปเตะของเล่น อากิระลงมากรอกน้ำท่ามกลางสายฝนวันต่อมายูกิก็ได้ถามว่าพี่ซากิจะมาอีกไหมคะ อากิระก็ตอบไปว่าไม่มาแล้ว จากนั้นอากิระก็ไปขนเสื้อผ้าของเคียวโกะออกมาเพื่อจะไปขายเคียวโกะมาเห็นเข้าก็เลยบอกไปว่าอย่ามายุ่งกับเสื้อผ้าของฉัน อากิระก็บอกไปว่าแม่ไม่มีวันกลับมาแล้ว ยูกิได้ยินก็เลยมองตาละห้อย อากิระมานั่งมองเด็กนักเรียนกำลังแข่งเบสบอลกันอยู่ผู้ฝึกสอนคุยกับนักเรียนว่าผู้เล่นในทีมมีไม่ครบพอเห็นอากิระนั่งดูอยู่ก็เลยชวนมาเล่นด้วยภาพตัดมาที่ห้องเช่ายูกิกำลังยืนอยู่บนเก้าอี้แล้วก็พยายามจะหยิบอะไรบางอย่างอากิระดูมีความสุขกับการเล่นเบสบอลมากๆพอกลับถึงบ้านก็พบว่ายูกิเนี่ยนอนหมดสติอยู่ที่พื้น ชิเงรุบอกว่าเธอตกเก้าอี้หลังจากนั้นก็ไม่ขยับตัวอีกเลยอากิระออกไปโทรหาแม่แต่ก็ติดต่อไม่ได้อากิระมาขโมยของบางอย่างที่มินิมาร์ท เช้าวันต่อมาอากิระมาจับชีพจรของยูกิแล้วก็พบว่าเธอนั้นได้จากไปแล้ว อากิระมารอพบซากิที่หน้าบ้านแล้วก็พูดว่าเงินนั่นน่ะฉันขอยืมก่อนได้ไหม ฉันอยากให้ยูกิได้เห็นเครื่องบินทั้งคู่มาซื้อขนมของโปรดของยูกิพอกลับมาถึงห้องก็พบกับจดหมายจากแม่ใจความว่า อากิระฝากคิดถึงทุกคนด้วยแม่หวังพึ่งลูกนะจากแม่ ต่อมาก็ได้เอาร่างของยูกินั้นใส่ไปในกระเป๋าเดินทางพร้อมกับขนมที่เธอชอบ อากิระกับซากิช่วยกันแบกร่างอันไร้วิญญาณของยูกิลงมาชั้นล่าง จากนั้นก็พากันไปที่สถานีรถไฟเพื่อมุ่งหน้าไปยังสนามบิน พอมาถึงสถานีที่อยู่ใกล้ๆกับสนามบินทั้งคู่ก็ได้ขุดหลุมแล้วก็ฝังร่างของยูกิลงไป พอฟ้าสางทั้งคู่ก็ได้เดินมาดูหลุมฝังศพของยูกิอีกครั้ง หลังจากนั้นอากิระและซากิก็พากันเดินทางกลับบ้านพร้อมกับเสียงเพลงประกอบภาพยนตร์ที่น่าเศร้าหดหู่และก็สิ้นหวังเป็นอย่างมาก แล้วภาพก็ตัดมาที่อากิระมารอรับอาหารจากพนักงานมินิมาร์ทอีกเช่นเคย หนังเผยให้เห็นว่าเด็กๆที่เหลือเนี่ยยังคงใช้ชีวิตตามยถากรรมของพวกเขาต่อไป แล้วหนังก็ตัดจบลงแต่เพียงเท่านี้ครับผม ก็ภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ยมันสะท้อนปัญหาอะไรบ้างในสังคม ใครมีความคิดเห็นยังไงก็มาเล่าให้ฟังได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยนะครับ ก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับเพื่อที่ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะครับสวัสดีครับ